กิมจูปลอดสารกินสดๆได้เลย
มาดูเคล็ดลับความอร่อยหวานกรอบลูกดกของฝรั่งกิมจูที่สวนของเรานะครับ ก็คือเราทำเกษตรแบบผสมผสานไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ เราก็จะมีไส้เดือนที่สวนเราเยอะมากนะครับ มาช่วยพรวนดินแล้วก็เติมปุ๋ยให้กับ ฝรั่งของเรานะครับ แต่ว่าเราต้องขยันห่อลูกฝรั่งนะครับ เพราะว่าแมลงชอบมาเจาะใบอาจจะมาเจาะลูกฝรั่งของเราก็ได้นะครับ เราต้องขยันห่อด้วยนะครับ การทำเกษตรมันต้องง่ายนะครับ ขยันอดทน เราก็มีผลผลิตที่มีคุณภาพออกสู่ท้องตลาด มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายยอดสั่งจองเข้ามาเยอะทุกวันสำหรับฝรั่งกิมจูที่ไร่ของเรานะครับ รีบไปส่งลูกค้าแล้วไปแล้ว